การทอดกฐินได้ชื่อว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์มหาศาล เพราะบุญจากการทอดกฐินนั้นมีความพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่นด้วยสาเหตุดังนี้ 1. จำกัดด้วยกาลคือต้องถวายภายใน1 เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา 2. จำกัดชนิดทานคือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นถวายเจาะจงกับพระรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ 3. จำกัดคราวคือแต่ละวัดรับกฐินได้เพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้น 4. จำกัดผู้รับคือพระภิกษุรับกฐินได้จะต้องจำพรรษาในวัดนั้นครบไตรมาสและจะต้องมีจำนวน5 รูปขึ้นไป 5. จำกัดงานคือเมื่อพระภิกษุรับผ้ากฐินแล้วจะต้องกรานกฐินภายในวันนั้นและสุดท้ายจำกัดของถวายคือไทยธรรมที่ถวายต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวรเท่านั้นซึ่งโดยทั่วไปนิยมใช้สังกติส่วนไทยธรรมอื่นนั้นจัดเป็นบริวารกฐินดังนั้นการทอดกฐินจึงได้ชื่อว่าเป็นบุญพิเศษมีอานิสงส์มหาศาลใครที่ได้ทำบุญทอดกฐินแล้วให้เราดีใจปลื้มใจที่เราได้ทำบุญใหญ่ด้วยการทำบุญทอดกฐินอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยเจริญพร